วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัชคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกร่วมกับโรงพยาบาลสังขละบุรีออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดูแลสุขภาพประชาชนบ้านเสน่ห์พ่องเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมพระชนมายุ91พรรษา เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ศาลาวัดเสน่ห์พ่องหมู่ที่ 1 ตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีศาสตราจารย์พิเศษดร.นายแพทย์วิชัยเทียนถาวรอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกพร้อมด้วยรองอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดร.วสุธร ตันวัฒนกุลดร.สุขใจเจริญสุขผู้ช่วยอธิการบดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชลบุรีดร.ฤทัยรัตน์ชิดมงคลผู้ช่วยคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ดร.ประกฤต รัชวัฒน์วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัชอาจารย์เจ้าหน้าที่ทีมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่วิทยาลัยบรมราชชนนีจักรีรัชนายแพทย์กฤษดาวุฒยากรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรีเดินทางมาร่วมจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สร้างเสริมสุขภาพประชาชนด้วยสบช.โมเดลเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมพระชนมายุ91พรรษาในเขตพื้นที่ชายขอบบ้านเสน่ห์พ่องตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกโดยมีทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสังขละบุรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีและนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัชที่มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในพื้นที่สังขละบุรีร่วมตรวจรักษาโรคคัดกรองสุขภาพและให้คำแนะนำในการดูแลสร้างเสริมสุขภาพประชาชนกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานความดันสูงผู้สูงอายุผู้ป่วยและนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจากปัญหาประชาชนไม่สามารถควบคุมภาวะการมีระดับความดันโลหิตสูงได้สาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมเช่นการรับประทานอาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูงการสูบบุหรี่การดื่มสุราและขาดการออกกำลังกายการเกิดภาวะอ้วนดังนั้นการจะทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีจึงควรเริ่มจากความสามารถในการควบคุมภาวะการมีระดับความดันโลหิตสูงให้ได้ก่อน โดยทางเลือกหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสร้างเสริมสุขภาพลดภาวะเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การเจ็บป่วยที่มากขึ้นการใช้แนวคิดสบช.โมเดลเป็นแนวคิดของศาสตราจารย์พิเศษดร.นายแพทย์วิชัยเทียนถาวรโดยคัดกรองภาวะสุขภาพของประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ที่มีอายุตั้งแต่ 15-65 ปีประกอบด้วยการคัดกรองโรคเรื้อรังได้แก่โรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานโดยแบ่งระดับความรุนแรงของโรคเป็นสีของปิงปองจราจรชีวิต7สีได้แก่กลุ่มปกติเป็นสีขาวกลุ่มเสี่ยงเป็นสีเขียวอ่อนกลุ่มป่วยเป็นสีเขียวเข้มสีเหลืองสีส้มสีแดงและสีดำเป็นแนวคิดการเฝ้าระวังความดันโลหิตสูง และเบาหวานของประชาชน เพื่อประเมินติดตามภาวะสุขภาพ ยังเป็นแนวทางในการช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสร้างเสริมสุขภาพ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรัง และส่งเสริมสุขภาพตามหลัก 3 อ 3 ลด ได้แก่ 3 อ คืออาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ และ 3 ลด คือ ลดเหล้า ลดบุหรี่ และลดความอ้วน